สวัสดีครับ วันนี้เรามาตีเหยื่อปลอมกันอีกแล้วครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ วันนี้ผมมาเจอหมายเด็ดครับผม ไม่รู้เด็ดหรือเปล่านะ
Wow.
ขี่รถผ่านมาก็เลยอยากลองดู เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองเหยื่อชงครับ แต่ตอนนี้ เดี๋ยวมาใช้กบแก้คันก่อนครับ เพราะว่าหมายนี้มันต้องกบครับผม เดี๋ยวไปดูกันครับผม ตีไปไม้แรกครับผม ก็ไม่รู้นะมีตัวเปล่าเห็น เขาเพิ่งขุดใหม่ด้วยแหละตรงเนี้ย ก็เลยอยากลองดูครับ ตรงนี้น้ำมันตื้นเลย ผมไม่รู้ว่ามันมีตัวขึ้นมานอนหรือเปล่า เดี๋ยวลองตีสุ่มๆไปดูกัน ตรงนี้มัน เป็นล็อกน้ำไม่เฉยอ่ะ มันไม่ติดกับคลองไม่ติดกับอะไรเลยอ่ะ ก็เลยอยากลองดูเฉย ตรงนี้ไม่มีตัวครับ เดี๋ยวเราลองย้ายไปตรงข้างหน้าครับ เพราะตรงนู้นเหมือนมันมีพวกป่ากกอะ เดี๋ยวไปดูครับผม ก็เดี๋ยวสำหรับหมายนี้เดี๋ยวผมจะลองใช้เหยื่อยางชงครับ เดี๋ยวเราไปดูครับว่ามีตัวเปล่า ผมขี่มาถึงหมายแล้ว เดี๋ยวไปดูครับผม เหยื่อก็ไม่ค่อยมีน้ำหนักเท่าไหร่ครับ ก็ผมใช้สาย PE 2ด้วยแหละ ก็เลยตีไม่ค่อยออก action ก็ถือว่า โอเคอยู่นะครับ
Wow.
แต่ผมใช้ตัวเบ็ด 2O ด้วยครับผม จริงๆมันต้องใช้ประมาณ 1O ครับ แต่อันนี้ผมใช้ 2O เลย <coughs> ผมว่าอันนี้น่าจะโอเคหน่อย นะครับ เนี่ยครับ ผมว่านี้โอเคกว่า เมื่อกี้2 โอมันใหญ่ไปครับ เดี๋ยวไปดูครับผม ตอนนี้ก็ซ่อมเหยื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว เฮ้ย มีปลากัดอยู่ใต้ล่างครับผม คือฟองขึ้นเลยครับ น้ำดำปี่เลยน่ะ
Wow.
เดี๋ยวดูนะครับ ฟองขึ้นเลยอ่ะ ผมจะตีใต้น้ำมา ตีใต้น้ำมา ผมว่ามันอยู่ตรงเนี่ย ตรงใต้นี่แหละ คือตีผิวน้ำมันก็ไม่รู้จะกัดเปล่า เดี๋ยวผมลองเดินหนอนมาครับผม ว่ามันจะกัด มันมีตัวแน่นอนตรงนี้ผมว่า เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกัดแล้วทุกคนกัดแล้ว กัดแล้ว รู้สึกสายวิ่งไปแล้วครับ โอ้โหน้ำดำปีเลย ทุกคนเห็นไหม โอ้โห โอ้ทุกคนเอาหางผมไปกินแล้ว โอ้ โหแม่งเอาหางผมไปแดกเลย เซ็งเลย เดี๋ยวลองใหม่ครับผม โอ้โห กะเมื่อกี้โอ้โหเต็มคำแล้วอ่ะ ไปที่ไหนได้ เต็มหาง
Uh-oh.
เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราไปชมใหม่ครับผม ค่อยๆเดินมา ผมจะไม่ตีผิวน้ำนะผมจะเดินหนอนเอา ผมว่ามันกัดใต้น้ำอ่ะ เพราะลูกปลามันเยอะด้วยอ่ะ ตัวเลือกมันต้องเยอะ ปลาหายไปเลยครับตีย้ำอยู่นาน ไม่รู้เข้าใต้ผักไปแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวลองเปลี่ยนที่ก่อนเดี๋ยวขากลับค่อยแวะมาใหม่ครับผม เคยเห็นปลาช่อนนอนตามในถังไหมครับตามแบบ ถังที่มันจมน้ำอ่ะ มันชอบเข้าไปนอน เดี๋ยวถังเนี้ยผมจะดูดิว่ามันมีเปล่า เนี่ยถังมันจมน้ำอยู่ เผื่อมันจะออกมากัด ไม่มีครับทุกคน อุ้ยกัดอ่ะ โอ้กัดไม่โดนผมกำลังจะยกเหยื่อขึ้นเลย โอ้โห เดี๋ยวไม่ครับ โอ้โหมันแอบซุ่มอยู่ตรงนี้นี่เอง โอ้โห ไม่รู้เห็นไหมครับ นี่โอ้โห ทุกคน โอ้โห โอ้โหเอ้ยอะไรวะเนี่ย อ่อนอีกแล้ว
Uh-oh.
อ่อนอีกแล้ว ลองซ้ำดูดิ เข็ดเลยมั้งเนี่ย แล้วหาตัวยากซะด้วยดิหมายนี้ กัดกัด ทุกคนสายวิ่งไปแล้ว สายวิ่งไปแล้วโอ้โห โอ้โห โอ้โห ไปอีกแล้วหางผม โอ้ย โอ้มันกัดสายวิ่งไปแล้วอ่ะ โอ้โห รู้สึกเหนื่อยเหลือเกินวันนี้ โอ้โห เสียดายนะครับ มันกัดแบบ แต่ไม่ได้ตัว โอ้โห เหยื่อชงผมขาดไป2หางแล้วเนี่ย
Wow.
ตัวที่2แล้วครับเนี่ย หางขาด เฮ้ย ยังไม่ยอมแพ้ครับ เปลี่ยนเหยื่อมาแล้วครับผม ยังไงวันนี้ผมก็ต้องรอด เมื่อกี้มันลากสายไปเร็วโหผมก็ส่งสายแล้ว มันกัดติดแค่หาง ผมก็คิดว่ามันขย้ำเต็มคำแหละ โอ้โห กัดแล้วกัดแล้ว กัดแล้ว โอ้โห โอ้โหทุกคน โอ้โห ครึ่งโลครับตัวนี้ เหยื่อผมกระเด็นเลย กัดใต้น้ำครับ
Wow.
โอ้ย สุดยอด โอ้โห ตัวนี้กัดใต้น้ำครับ ไม่รู้ทุกคนเห็นเปล่า โอ้ย สุดยอดครับเหยื่อชง โอ้โห เหยื่อผมก็เด้นออกมาเลย โอ้โหกัดใต้น้ำ ตีบนบกไม่ยอมกัด เอาหนีหนีหนี โอ้โหตัวนี้กว่าจะได้ โอ้โห จนท้อแล้วครับทุกคน ตัวนี้มีประมาณ4 ขีดได้ครับเนี่ย โอ้ โห เดี๋ยวตามชมใหม่ครับทุกคน เดี๋ยวไปตามชมกันใหม่ครับ เมื่อกี้โอ้โหเหยื่อเละเลยครับ ต้องเปลี่ยนเหยื่อใหม่ครับผม นี่ตัวที่4ครับ ขาดไป3ตัว2ตัวห่างขาดเมื่อกี้ ได้ฉีกไปเลยครับ โอ้โห เดี๋ยวมาตามดูใหม่ครับผม ไปครับ เดี๋ยวตีตรงนี้เสร็จผมก็จะกลับแล้ว ผมมาซ้ำที่เดิมที่ว่ามันกัด ที่มันเอาหางผมไปกินอ่ะ ผมยังแค้นอยู่นะ
Uh-oh.
กัดแล้วครับกัดแล้วครับทุกคน กัดแล้วครับ อยู่อุ้ยหลุด โอ้ย โอ้โหทุกคน มันพาเข้าไปในผักเลยครับ โอ้โหเสียดาย โอ้โห ขัดจะได้ตัวที่สองโอ้ย ไปเลย อันนี้ผมกำลังจะขี่กลับครับแล้วก็ แล้วกัดแบบฟองไม่ขึ้นเลยนะ คาบเหยื่อไปเลยอ่ะ โอ้โห ผมก็งงเอ๊ะมันกัดมันยังกัดยังไง กัดแล้วแบบ ไม่มีฟองนะคาบเหยื่อไปเลย คาบเหยื่อแล้วก็วิ่งเข้าแบบ ใต้ผักอ่ะ ผมก็งงเอ๊ะทำไมมัน ก็ดูสายทำไมสายมันวิ่งไปได้ โอ้โห มันคงไม่กัดแล้วล่ะ จบเลย <coughs> ก็สำหรับวันนี้ถือว่าโหกัดดีมากนะครับแต่ว่าผมว่าวัดกากมากเลยครับได้มาแต้มเดียวครับ ก็ ตัวโหถือว่าใช้ได้อยู่ครับตัวนี้ 4-5 ขีดอยู่ครับผม ถือว่าเหยื่อชงได้เรื่องอยู่ครับผม ก็ยังไงก็เจอกันคลิปหน้าครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม